เป็นตะคริวกลางคืนบ่อยๆ ทำให้รบกวนการนอนต้องตื่นมากลางดึกเพราะปวดที่น่องขามาก เกิดจากสาเหตุอะไรและวิธีแก้มีอย่างไร ติดตามชมในคลิปนี้ค่ะ ก่อนจะเข้าไปชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการหมอยามาตอบ ในคนที่เป็นตะคริวบ่อยๆ โดยเฉพาะในตอนกลางคืนที่นอนหลับไปแล้ว แต่อาการตะคริวนั้นก็จะเกิดขึ้นในกลางดึกทำให้เราต้องลุกขึ้นมา เพราะว่ามีอาการปวดบริเวณน่องบริเวณขามากๆนะคะ ซึ่งอาการนี้หลายๆคนเชื่อว่าเป็นกันอยู่ และก็ทำให้เกิดปัญหาในระยะยาวได้นะคะ ทำให้นอนไม่พอแล้วก็ทรมานกับอาการปวดเหล่านี้แล้ว และก็จะสงสัยอยู่ในใจนะคะว่า เอ๊ะ ตัวเองมีความผิดปกติอะไร แล้วจะมีวิธีการแก้ไขยังไงบ้างนะคะ ซึ่งอาการตะคริวที่เกิดขึ้นนะคะ จริงๆแล้วมันก็ยังไม่ทราบสาเหตุที่ชัดเจนนะคะ แต่ก็มีหลายๆทฤษฎีนะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่าในช่วงที่เรานอนตอนกลางคืน กล้ามเนื้อหรือร่างกายเราไม่ค่อยได้ขยับอยู่ในท่าเดิมนานๆนะคะ ก็จะทำให้พวกเลือดที่ไหลเวียนเข้าไปในกล้ามเนื้อนั้นลดลงค่ะ หรือเส้นประสาทที่ควบคุมกล้ามเนื้อต่างๆ ทำงานได้ไม่ดีพอนะคะ ทำให้เกิดการหดการขยายของกล้ามเนื้อที่ผิดปกติค่ะ ก็เลยทำให้เกิดอาการตะคริวนั้นขึ้นนะคะ นอกจากนี้ยังอาจจะมีปัจจัยเสริมต่างๆค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ร่างกายนั้นขาดน้ำขาดเกลือแร่บางตัวนะคะ หรือว่ามีระดับแคลเซียมที่ต่ำลงนั่นเองค่ะ รวมไปถึงในคนที่มีการใช้งานกล้ามเนื้อหนักๆในช่วงกลางวันนะคะ หรือกล้ามเนื้อมีการบาดเจ็บฉีกขาดนะคะ ก็อาจจะทำให้เกิดอาการตะคริวขึ้นในตอนกลางคืนได้ค่ะ สำหรับวิธีที่จะป้องกันแล้วก็แก้ไขตะคริวที่เกิดขึ้นในช่วงกลางคืนนะคะ อย่างแรกนะคะ ถ้าสมมติว่าสาเหตุนั้นเป็นมาจากการที่ร่างกายเราขาดน้ำนะคะ ระหว่างวันเราก็ควรที่จะดื่มน้ำบ่อยๆค่ะ แต่ในช่วงก่อนนอนก็อาจจะดื่มสักเล็กน้อยนะคะ ไม่เช่นนั้นก็จะตื่นมาตอนกลางคืนมาปัสสาวะบ่อยก็ทำให้รบกวนการนอนเช่นเดียวกันค่ะ โดยทั่วไปนะคะก็ควรที่จะดื่มน้ำอย่างน้อยสักวันละ สองถึงสาม ลิตรนะคะ ซึ่งจริงๆมันจะมีสูตรคำนวณตามน้ำหนักตัวค่ะ แต่ว่าถ้าขี้เกียจคำนวณก็เอาตัวเลข สองถึงสาม ลิตรไปง่ายๆนะคะ อันนี้เป็นตัวเลขสำหรับคนที่ไม่มีโรคประจำตัวที่หมอให้จำกัดน้ำนะคะ ข้อที่สองค่ะก็พยายามทานอาหารให้ครบนะคะ โดยเฉพาะพวกเกลือแร่ต่างๆนะคะ ที่เขาบอกว่าเกลือแร่ไม่สมดุลก็ทำให้เกิดตะคริวได้นะคะ โดยเกลือแร่ที่มีความสัมพันธ์กับตะคริวนะคะ ก็เช่นพวกโพแทสเซียมก็จะอยู่ในผลไม้ที่มีสีสดๆค่ะ เช่น กล้วย ส้ม มะละกอ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ รวมไปถึงแมกนีเซียมนะคะ แมกนีเซียมก็จะอยู่ในพวกอาหารพวกธัญพืชค่ะ เช่นพวกถั่วลิสง มะม่วงหิมพานต์ พวกอัลมอนด์อย่างนี้เป็นต้นค่ะ การรับประทานอาหารพวกนี้ให้เพียงพอนะคะ ก็จะช่วยเสริมเกลือแร่เหล่านี้ได้ค่ะ รวมไปถึงแคลเซียมนะคะ ที่เป็นที่สังเกตกันว่าในหญิงตั้งครรภ์จะมีระดับแคลเซียมในร่างกายค่อนข้างต่ำ ก็ทำให้เกิดตะคริวได้บ่อยนะคะ ดังนั้นในคนที่เกิดตะคริวบ่อยๆ ไม่ว่าจะตั้งครรภ์หรือไม่ตั้งครรภ์ก็ควรที่จะรับประทานอาหารที่มีแคลเซียมให้เพียงพอค่ะ เช่นวิธีแก้ง่ายๆนะคะ ในคนที่เป็นตะคริวช่วงกลางคืนบ่อยๆนะคะ ก็จะให้ดื่มนมก่อนนอนค่ะ เพราะในนมนั้นก็จะมีแคลเซียมสูง ก็อาจจะทำให้ในช่วงกลางคืนนั้นมีปริมาณแคลเซียมที่เพียงพอ แล้วก็ไม่ทำให้เกิดตะคริวขึ้นค่ะ อีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็คิดว่าอันนี้ก็น่าจะได้ผลดีเช่นเดียวกัน สังเกตกันไหมคะว่าช่วงที่เกิดตะคริวในตอนกลางคืนนั้น ส่วนใหญ่มักจะเป็นช่วงที่อากาศมันค่อนข้างเย็นนะคะดังนั้นการห่มผ้าหรืออาจจะใส่ถุงเท้าถุงน่องไปเลยก็ได้นะคะ ก็อาจจะทำให้ความอบอุ่นที่บริเวณเท้าหรือบริเวณขาเราเพิ่มขึ้นนะคะ ก็จะช่วยป้องกันไม่ให้เกิดตะคริวได้ค่ะสำหรับเทคนิคข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือการบริหารกล้ามเนื้อให้มีความแข็งแรงหรือว่ามีความยืดหยุ่นเพียงพอนะคะ เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เกิดตะคริวขึ้นค่ะ มีวิธียังไงเดี๋ยวมาดูกันค่ะ
เหยียดขานะคะ ตรงๆบนที่นอน แล้วก็กระดกข้อเท้าขึ้นนะคะ นับ ค้างไว้นับหนึ่งถึงสิบ แล้วก็ผ่อนนะคะ แล้วก็ทำซ้ำอีกนะคะ ทำเป็นเซตก็ได้ค่ะ เซตละประมาณสิบรอบ ทำให้ได้สัก ห้าถึงสิบ เซตก็ได้ค่ะ ส่วนอีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็คือการหมุนข้อเท้าเป็นวงกลมค่ะ ทำสองข้างพร้อมกันไปเลยก็ได้นะคะ ลักษณะนี้นะคะ ทำเซตละสิบรอบนะคะ อยู่ที่ประมาณ ห้าถึงสิบ เซตเหมือนกันนะคะ หรือว่าทำร่วมๆนะคะ ทั้งสองท่าให้ได้สิบเซตอย่างนี้ก็ได้นะคะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับวิธีในการป้องกันไม่ให้เกิดตะคริวในช่วงกลางคืนนะคะ ก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูได้ผลอย่างไรหรือไม่ได้ผลยังไงหรือใครมีเทคนิควิธีอื่นๆ ก็แชร์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการหมอยามาตอบจนจบคลิปนะคะ ถ้าท่านใดชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องบัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกใน YouTube เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปดีๆตอนใหม่ๆของเรานะคะ และท่านใดที่ต้องการติดตามคอนเทนต์อื่นๆของพวกเรา สามารถติดตามได้ที่ทางเพจ Facebook บัณฑิตกายภาพ จะมีเนื้อหาสาระเกี่ยวกับสุขภาพมาอัปเดตให้ท่านได้ทราบก่อนใครเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด See First ให้ด้วยนะคะ รวมไปถึงท่านที่ชอบเล่น TikTok สามารถกดติดตามเราได้แล้วทางบัณฑิตกายภาพใน TikTok นะคะ และท่านใดที่ใช้ ไลน์ สามารถกดเป็นเพื่อนกับเราได้ที่ แอทบัณฑิตฟิสิโอ ซึ่งก็สามารถติดตามคอนเทนต์ที่เป็นคลิปวิดีโอของพวกเราได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ